วันไม่รู้เลยนี่ต้องทำอะไร
วันเดียวฮัลโหล
เพราะไอ้แคนเนี่ย
สองวันไม่ใช่เหรอ วันเดียวเหรอไม่ใช่สองวันเหรอ
วันหนึ่งปะ
กูเคยเล่นอย่างว่าเซิร์ฟเนี่ย
ไม่รู้ หึ
ยังไม่เคยเข้าเลยเซิร์ฟเนี่ย
เวอร์เวอร์ ไม่เคยเข้าได้ไงเล่นพร้อมกันสี่คน บอลฮัลโหลบอลงอมเลยเหรอ
กำลังเครียดอยู่ว่าทำนี่อะไรกับอันนี้ดีวะ
ไอ้ใครจะไม่เครียดเลยยืนมองสวนเฉยๆไม่ทำอะไร
อืม
อืม
กูคุยกับพี่อยู่
เออ
กูไม่ลงเหมืองกว่าลงไป
เติมนี้วิกโคตรรวยอ่ะ
รู้ได้ไง
มีตาวิเศษ อ่ะอ่ะอย่าทิ้งขยะ ตาวิเศษเห็นนะ
อะไรนะ
ตาวิเศษตาวิเศษอ่ะอ่ะอย่าทิ้งขยะ สนุกไหม
เหมือนนั่งฟังทอมบ่นเลยวะ
เอ๊ะ เอ๊ะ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  พี่แอ๊กกูไปไหนวะ
ดูดีๆเก็บไว้ไหนหรือเปล่า
อ๋อเออใช่ ลืมเลย
แคนเอามา
แกมึงยืมของเพื่อนแล้วไม่บอกอะ
ใช่
พี่พี่ ใช่เหรอแกน
ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
แล้วไปไหนวะเหี้ย
จะรู้ว่าเผลอทิ้งไว้เปล่า
อัปเกรดหรือเปล่า
เอออัพอยู่หรือเปล่า
อุ้ยของป่าโยม
รถไฟใช้ได้ยังที่นี่
ยัง
ยังเปล่า
เชื่ออัปเกรดอยู่วะกูไปอัปเกรดตอนไหนวะ
เห็นไหมไม่เล่นนานเกิน
ลุกอีกยี่สิบนาทีผมกำลังไป อย่าเพิ่งปิดร้าน
ไม่ทันหรอกแอน ไม่ทันหรอก
ลุง
เหี้ย
อย่า
ปิดแล้วจัง
อย่า
ตกปลาก็ได้
ลุงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่ง โหคุย
ปิดร้านต่อหน้าต่อตา
อีร้านหน้า
ไอ้เหี้ยแม่งกูกำลังจะเอื้อมไปเคาะประตูปุ๊บแม่งปิดแล้ว
ต่อให้มึงเคาะทันมึงก็คงเห็นฉากแบบเดินแบบลุงเดินยิ้มมาแล้วก็บอกหึ มาช้าไปนะไอ้หนู
ไม่ไม่กูไม่เห็นใครเลยหน้าประตู กูกูงัดได้ปะ
อ่ะ
เรื่องของมึงมึงอาจจะตาบอดมึงไม่ได้ตาพิเศษ
คุย
เห็นไหมเสียงมันมีมูด มันมันส่งผลสุดๆไม่ไหววะ
เสียแค่นั้นนะ
เออเสียงให้แค่อะไร
ทำไมวะ
ซึมเศร้าไปได้
แม่งไม่เป็นรัสเซียแล้วว่ะ
เอ้ย โอ้โรบินกูหายไปไหนอีกละ
อืม
ใครเห็นโรบินบ้าง
ด้านบน
ไม่มีไม่อยู่ไม่รู้หายหัวไปไหน
ในบ้าน
ไม่เจอเข้าไปแล้ว
ด้านนอก
นอกไหน
เซิร์ฟนี้เมืองอยู่ชั้นไหนวะ ถึงชั้นไหนละ
แปดสิบ
เอ้ยยืมบัวรดน้ำหน่อยดิ
แปดสิบห้าแปดสิบ ประมาณนั้น
เออ
ทูน่าได้พลังงานโคตรเยอะ เป็นร้อยอะทูน่า
อะไรนะ
พลังงานเป็นร้อยอะ
เป็นร้อยเลยเหรอพี่
มัน <laughs> ตอนนี้กูอยากรู้ว่ามันคือเสียงอะไรวะ มันคือเสียงเครื่องร้อนหรือว่ามันไปหน้าไปนอนอยู่ตรงคอมเพรสเซอร์แอร์หรืออะไรกันแน่
อะไรวะ
เสียงอะไรเสียงพัดลมกูเหรอ
ไม่รู้ มันอืดอยู่เนี่ย
เสียงอะไร
ตกปลาฤดูร้อนยากชิบหาย
ตื้อที่อะไรวะไม่เห็นได้ยิน
เสกกูเหรอ
ไม่นะไม่มีใครได้ยินเลยนอกจากไอแคน
แต่กูได้ยิน
งั้นก็เป็นปัญหาของแคนนะ
เนี่ยเงียบแล้ว
งั้นก็เป็นปัญหาของแคนนะพูดถูกวิทย์
ไอสัตว์